Let me know when the lights go out and we open our eyes out there.
ชมกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในรายการสมาร์ททีวีกันแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม เนี่ย Stand Off อะไรก็ไม่รู้นะช่างมันนะ นะปืนที่ผมมีอะ นะฮะ ผมยศกากอยู่นะ เป็นยศที่กากมากครับ จะมาผมถนัดชิงธงมากเลยนะ นะฮะ ผมเป็นคนที่ แบบว่าเป็นคนที่หนึ่งในชิงธงนะฮะ ก็อาจจะรอแป๊บหนึ่งนะด่านนี้แล้วหรือ ด่านนี้ ผมจะเลือกเป็นอยู่ฝ่ายตำรวจนะผม นะครับผม ไลฟ์สอง นะครับผม โอเคก็จะ คุณดูถืออะไรของมันวะ นะ เร็วพวกเร็วเร็วคุ้มกันให้ ไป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  โอ้โห ผมก็ต้องแพ้มันอยู่แล้วแหละนะ มันฆ่าผมผมฆ่ามันนะ ออกมาลองเล่น ผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกนะครับ โอเค ตอนนี้มาเลยมาเร็วเร็วเร็ว เฮ้อ ไม่กล้าผมบอกเลยผมไม่กล้า ผมชอบใช้ปืน ผมไม่กล้าเลย โอ้โห โอ้โหเจอเอเค ยก แน่ดูมันโดน อ้าอีกแล้ว มาเจอปืนนี้เนี่ย I go anywhere มา โอเคนะเมื่อกี้ก็หยุดพูดไปผมลืมไป ชนะครับผมชนะครับตำรวจชนะตายผมตาย7ฆ่า13นะฮะ ไอ้นี่มันเก่งมากเลย เลื่อนยศครับ โอ้โหก็เยอะอยู่นะฮะ วันนี้ เราก็จะไปเล่นต่ออีกด่านหนึ่งนะ เพื่ออะไรเนี่ย มาเพื่ออะไร ไม่รู้ โอเคครับก็มากันอีกแล้วเมื่อกี้ อีนี่นะฮะโฆษณาบ้าๆบอๆไอโฆษณาผมไม่เล่นครับเกมกากๆนะ ครับโอเคด่านอีกนี้อีกแล้วเลยอันนี้อีกแล้วเลย มา ปืนไม่ใช้แค่นี้โอเค มาครับ รอก่อนนะ ตอนนี้โอ้โห ฝั่งเราแล้ว ผมยศกากนะต้องใช้ปืนกาก เอาจะ เฮดช็อต ครับไม่ แล้วไม่แพ้เขา เพื่อนผมล้มต่อหน้าเลยนะ อันนี้ผมจะมาเล่นนะ เฮ้ย ตายแล้วผมมันกาก ไม่ผมมันกาก ไม่ได้ต้องเจอปืนนี้ เพื่อเราทงกัน ไป ไม่ดูสักที บ้านตัวเอง บอกแล้วว่า พอเถอะพอ แม็กเริ่มหมดแล้วเนี่ยเอาจะ เอาเจอปืนกาก นี่ตึ๊บเลย ตอนว่าหลายคนนะว่าพี่น้องครับทำไม ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อะ รอยผมเลื่อนครับ รอยผมครับรอยผมเลื่อนรถ ดูรอยผมเลื่อนรถ ผมเบื่อพวกยศประมาณเนี่ย ดูดิ มันชิงธงผมไปรอบนึงแล้วโอเค โอ้โห ถ้าใครจะเห็นนะชื่อผม ให้ดูชื่อผม เอาไปดิเพื่อนทำไร อันนะอันนะ อันนะ ที่มีปืนนี่แหละ เอ้ย